วิธีแก้เคล็ดปีชง 2569 ฉบับคุณริวจิตสัมผัส
สำหรับทั้งหมด 4 ปีชงนี้นะฮะ ถ้าเกิดเป็นด้านความเชื่อนะครับ เกี่ยวกับการแก้เคล็ดนะฮะ พี่ริวอยากจะแนะนำว่าตอนต้นปีนะครับ เปิดมาศักราชใหม่เลย ในมกราคม 2569 นะครับ อยากให้ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือก่อน คนจีนเรียกว่าไปไหว้ตัวเหล่าเอี้ยะนะครับ ไปไล่สิ่งที่ไม่ดีของที่ไม่ดีนะครับกับตัวเอง แล้วก็ไปเสริมดวงชะตานะครับกับองค์เทพเจ้าที่เรียกว่าไท่ซุยเหยหรือว่าไท่สวยเอี้ยะนะครับ เรียกว่าเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาจำง่ายๆเลยนะครับลำดับองค์ที่ 43 นะครับผมไปไหว้ขอให้ท่านคุ้มครองนะครับดวงชะตาตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนใครที่อาจจะเป็นชาวไทยนะครับแต่มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับปีชงนะฮะแต่อาจจะไม่สะดวกทำตามธรรมเนียมของคนจีน ก็สามารถไปทำบุญตักบาตรนะครับทำบุญใส่บาตรสวดมนต์ข้ามปีนะฮะให้ตัวเองได้นะครับผมสามารถทำได้เหมือนกันครับ
อย่าลืมไปแก้เคล็ดตามที่คุณริวแนะนำกันนะครับ